นี่ฟ้าใสเป็นอะไรดูไม่ค่อยสบายเลยนะ
เรารู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวเลยอะ พาเราไปหาหมอหน่อยสิ
ได้สิ วันนี้อัปเดตชีวิตหน่อยดีกว่า นี่ฟ้าใสจะทำอะไรน่ะ ก็อัปเดต story ไง ห้ามถ่ายรูปซองยาลงบนโซเชียลนะ ทำไมหรอ ฉันก็ถ่ายแบบนี้ของฉันประจำนะ เพราะว่าบนซองยามีข้อมูลส่วนตัวของเรา คนอื่นสามารถเข้าถึงข้อมูลของเราได้
จริงเหรอ
จริงสิ
วุ้นเส้นทำถูกแล้วค่ะ เพราะเมื่อเราไปหาหมอ หมอก็จะจัดยาให้เรา ซึ่งในซองยานะคะก็จะมีข้อมูลส่วนตัว เช่น ชื่อหรือเลขบัตรประจำตัวของคนไข้นั่นเองค่ะ และหากข้อมูลส่วนนี้ถูกเผยแพร่ออกไปใน Instagram หรือโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็อาจจะมีโจรหรือมิจฉาชีพนะคะเข้ามานำข้อมูลของเราไปเปิดบัญชีเพื่อหลอกลวงผู้อื่นทางการเงินได้ และเราอาจจะกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับโจรโดยที่เราไม่รู้ตัว และหากใครที่ไม่อยากตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ก่อนที่จะลงอะไรก็ควรคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนนะคะ ว่ามันสมควรลงหรือไม่สมควรลงนั่นเองค่ะ
ปกป้อง ความเป็นส่วนตัว บนโลกออนไลน์